ครับ สวัสดีครับ ผม ไอ ที เกมเมอร์ จาก YouTube Skin Play วันนี้ผมจะมาปราบบอสเจ้าตัวนี้นะฮะ จะแนะนำวิธีการจัดการว่าเราจะจัดการยังไง ที่จะทำให้เราโดนโจมตีน้อยที่สุด ผมจะใช้ปืน Broken Butterfly นะฮะ ที่ผมอัปเกรดไปหนึ่งครั้งนะฮะ สองสามหมื่นอ่ะ เป็นเลเวลที่สองนะฮะความแรงอยู่ที่ สิบห้า นะฮะ เราไปดูกัน แล้วก็จะมีการใช้ระเบิดเพลิงควบคู่กันไป เพราะว่าไอ้ตัวนี้อ่ะมันแพ้ระเบิดเพลิงครับผม โอเค ลุย <coughs> มาแล้ว มาแล้วยิงไปสองนัด ของผมยิงไปสองนัด แล้วสลับด้วยระเบิดเพลิง ระเบิดเพลิงหนึ่งครั้ง แล้วก็จัดการยิงต่อ ยิงไปสองนัด แล้วจัดระเบิดเพลิงไปอีก แล้วยิงไปสองนัดอีกมีเหลือระเบิดเพลิงอีก ยิงครั้งละสองครับผม อ่า เรียบร้อย ตอนนี้เราจะมีโอกาส reload กระสุนครับผม รีบ reload เลยตอนนี้ <coughs> ก่อน ก่อนมันจะลุกขึ้นมา พอลุกมาเสร็จ ยิงหนึ่งครั้ง มันมุด reload ไว้ครับ ไม่ระวังรอ รอหลบอย่างเดียว ปึ๊บ หลบหนึ่งครั้งครับ สำเร็จ โอ้ย ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนครับ โผล่มาแล้ว ยิงเลย ยิงเลย สองที รีโหลดรอเลยครับ โอ้ยเกือบโดน เกือบโดน ยิง ยิง อามุดอีกละ reload รอแล้วครับ หลบอีก เฮ้ยหลบอีกเกือบกดผิด หลบอีกอือหือ หลบได้อีกเอาดิเอาดิ ยิง ยิง มุดอีกอะโอ้ย อะไรกันเนี่ย เอาหลบได้อีกครับหลบได้อีกจะ no damage หรือเปล่าครั้งนี้ หลบได้อีกครับ ยิง เอาหมดอีกแล้ว reload รอเลย เอาหลบได้อีก หลบได้อีกอืม ยิง ยิง อ้าวหลบอีกแล้ว หลบได้อีก ไม่โดนครับไม่โดน ยิง ยิง ยิงแถมอีกหน่อย เดี๋ยวก็ตายแล้วมั้ง ยิงขนาดนี้ โอ้ย ยิง ยิง โอ้โหนึกว่าจะไม่ตายซะแล้ว ในที่สุด ดับอนาถเรียบร้อย ก็ยิงสลับกันไปเมื่อกี้ก็ ยังเหลือ ยังเหลือ ระเบิดเพลิงอีกหนึ่งลูก โอเคแล้วก็เหลือ <laughs> ให้ตายสิเหลืออีกสองนัด โอเคครับ no damage เลยทีนี้ <laughs> โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ